รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่เย็นเป็นสุข รายการที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่านได้พบกับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้รายการของเราได้รับความเมตตาจากพระปลัดชำนาญโสภโน ร่วมสนทนาธรรมในหัวข้อเรื่องลูกที่ดีของแม่ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์อำนาจศรีบรรเทา สาระธรรมะในวันนี้จะน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการอยู่เย็นเป็นสุขกลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคย ซึ่งรายการนี้ได้นำสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเนื่องใน วันเดือนสิงหาคมนี้เราถือว่าเป็นเดือนแห่งมงคล และวันที่ 12 สิงหาคมเราถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับในฐานะที่เป็นลูก ถ้าเราพูดถึงแม่เนี่ยเราก็ในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยนะครับว่า เราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ และเรา ต้องแสดงความรักความกตัญญูต่อ พระคุณของคุณแม่อย่างไร นะครับโดยเฉพาะ ลูกๆทุกคนนะครับอยากจะฝาก เขามีคำกลอนอยู่คำหนึ่งนะครับที่เขากล่าวไว้ว่า ลูกกี่คน ทนเลี้ยงได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำนี่ก็คือเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่ สำหรับรายการวันนี้ครับท่านผู้ชมได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้า นะครับซึ่งท่านก็เป็นพระคุณเจ้าที่ เป็นนักอบรมนะครับฝึกอบรมเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ก็เคยพบกับท่านผู้ชมอยู่ทุกช่วงเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้พระคุณเจ้าท่านก็จะได้มา ให้ความรู้หรือได้เมตตามาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับก็กราบอาราธนา กับพระคุณเจ้า พระประชำนาญนะครับที่ ท่านจะได้มาเมตตาให้ความรู้คุณเจ้าที่เคารพครับวันนี้ในฐานะที่ อยู่ในช่วงเป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ย เราก็จะมาได้กล่าวนมัสการพระคุณเจ้าได้ เราอยากจะเรียกว่าเทศนาเนี่ยก็ จะเป็นการเคร่งเครียดเกินไป
เดี๋ยวมาพูดคุยกันแล้วกัน
ก็มาพูดคุยแล้วก็นมัสการพระคุณเจ้าได้ให้แง่คิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ลูกๆทุกคนเนี่ย เราในฐานะที่เป็นลูกเนี่ย เราจะเป็นลูกที่ดีได้อย่างไรและจะตอบแทนพระคุณแม่ได้อย่างไรนะครับนมัสการครับ
เจริญพรอาจารย์แล้วก็เจริญ พรญาติโยมท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรม ว่าเรื่องใหญ่นะเรื่องแม่พุทธเจ้านี่บอกว่าทิศเบื้องหน้าเลย
ครับ
ในสิงคาลสูตรนี่ทิศเบื้องหน้ามาก่อนไม่มีเขาก็ไม่มีเราคือพ่อแม่
ครับ อยู่ด้านหน้าเลย
อยู่ด้านหน้าเลยทิศเบื้องหน้าคนมาก่อนเราถ้าไม่มีเขาไม่มีเราเพราะนั้น
ครับ ใช่
พ่อแม่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เราต้องทำหน้าที่นะ
ครับ
ธรรมะคือหน้าที่แบบหลวงพ่อพุทธทาสว่า
ครับ
ทำหน้าที่ให้ถูกต้องไม่บกพร่องต่อหน้าที่
ครับ
นั่นคือการปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์
ครับ
ที่จริง หน้าที่ของพ่อของแม่นี่ต้องทำกับลูกก่อน
ครับ
นะก็คือ ห้ามทำชั่ว ห้ามเลยแนะนำว่าสิ่งใดไม่ดีอย่าไปทำนะลูกแนะนำให้ทำดี
อืม ครับ ครับ
ให้การศึกษา
ครับ
ไม่ว่าจะสอนเองหรือว่าสมัยก่อนเขาจะสอนกันเอง
ครับ
หรือว่าส่งเสียเราเรียน แล้วก็มอบมรดกให้ในการอันควรให้ไปต่อมือต่อเท้าต่อทุน
ครับ
แล้วก็ หาคู่ครองที่ดีให้ นี่คือหน้าที่ของพ่อของแม่
อืม ครับอ๋อหน้าที่ของพ่อแม่ต้องมาก่อน
ต้องทำก่อนเพราะว่าพ่อแม่เกิดก่อนไง
เพราะว่า เกิดก่อนและลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ
<laughs> หน้าลูกยังเล็กอยู่
อืมครับ
เมื่อทีนี้ลูกทำหน้าที่บ้าง
ครับ
ลูกก็ปฏิบัติธรรมด้วย ก็คือพ่อแม่เลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบ
ครับ
รับผิดชอบการงานของท่าน
ครับ
ดำรงวงศกุล แล้วก็ทำตัวให้เหมาะสมในการรับมรดก
อืม ครับ
เมื่อพ่อแม่สิ้นชีพไปเสียชีวิตไปทำบุญให้ทำบุญหานี่คือพระเจ้าแบ่งหน้าที่เอาไว้
อืม อ๋อแบ่งหน้าที่ของพ่อของแม่และของลูก
ของลูกต่างคนต่างปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
การปฏิบัติธรรมก็คือทำจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมไปแต่งชุดขาวนั่งอยู่วัดคือทำหน้าที่อยู่ตรงไหนก็ทำนี่คือการปฏิบัติโดยการกระทำ
อืม อืม
นั่นคือปฏิบัติธรรม
ครับ
ในวิถีชีวิตเลย
ครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของพ่อแม่
หน้าที่ ของพ่อแม่แล้วก็ลูก
หน้าที่ของลูกนะครับ
เจริญพร
ทีนี้ทางพุทธศาสนาเนี่ย แบ่งลูกเนี่ยมีกี่ประเภทครับนมัสการ
ลูกนี่แบ่งไว้สาม
ครับ
ลูกที่ดีกว่าพ่อกว่าแม่ลูกเสมอพ่อเสมอแม่ลูกต่ำกว่าพ่อกว่าแม่
อ๋อลูกที่
แต่เป็นภาษาพระก็อภิชาตบุตรนี่ลูกดี
ที่เราพูดกันว่าอภิชาตบุตรลูกคนนี้เป็นอภิชาตบุตรเนี่ยนะ
ใช่ อภิแปลว่าใหญ่ใหญ่กว่าพ่อกว่าแม่เจริญกว่าพ่อกว่าแม่ไม่ว่าทางศีลทางธรรมหรือว่าการประกอบสัมมาชีพมันแบ่งเป็นสองส่วน
อ๋อครับ
นะนี่คือลูกดีกว่าพ่อมันเชิดชูวงตระกูล
ครับ
นี่คือลูกที่ดี ลูกเสมอพ่อเสมอแม่ พ่อแม่ทำงานอย่างนี้เป็นครูเป็นข้าราชการลูกก็ทำเหมือนกัน
ครับ
นะอาชีพก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ ธรรมะก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ไม่ต่ำกว่าพ่อกว่าแม่
เขาเรียกอวชาตบุตร
อวชาตบุตร
อภิชาตบุตร
อนุชาตบุตร
อนุชาตบุตรเสมอ
อันนี้ตามเสมอกัน
เสมอกัน
ตามพ่อตามแม่
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ลูกเลวกว่าพ่อกว่าแม่ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม
ครับ
ทางโลกก็ช้ำทางธรรมก็เสียทำให้วงตระกูลตกต่ำอันนี้
ครับ อวชาตบุตรเลยอันนี้
ดึ งพ่อดึงแม่ลงตกต่ำ
ลงนรกเลยบางทีเขาเรียกว่า
อันนี้ตกต่ำทั้งด้านสังคม
ครับ
หรือว่าทางด้านศีลธรรม
ครับ
อันนี้อันตราย
ครับ ทีนี้พระคุณเจ้าครับเราเห็นต่อปัจจุบันเนี่ยสังคมเราเนี่ย ถ้าพูดถึงลูกเนี่ยเมื่อวันสองวันนี้ยังมีข่าว
ข่าวยังไง
ลูกไปฆ่าพ่อ
โอ้
ลูกไปหรือว่าพ่อไปทำร้ายลูก แต่ที่สะเทือนใจที่สุดเนี่ยก็คือมีข่าวคราวที่ว่าลูกไป ฆ่าพ่อคิดว่าพ่อเนี่ยจะไปมีอะไรกับภรรยาตัวเองเนี่ย
โอ้
ทีนี้จิตใจคนปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรนะสังคมมันถ้าเราพูดถึงสังคมจิตใจเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลง
มันเสื่อมหนึ่งก็คืออาตมาว่ามันเสื่อมตามยุค
ครับ
ยุคนี้มันยุควัตถุครอบงำความอธรรมอาละวาดหนังระบาดบุกปล้นกระดาษจะฆ่าคน
ครับ
ให้ปีปนไปทั้งเมืองเนี่ย
นั่น
คือเรื่องของศีลธรรมมันตกต่ำไปแล้ว
ครับ
ไม่นำไปปฏิบัติบางคนบอกว่าศีลธรรมไม่มีประโยชน์กินไม่ได้
อืม
คือมันกินไม่ได้จริงๆ
ครับ
เหมือนแสงสว่างมันก็กินไม่ได้แต่มันมีประโยชน์อย่างอื่น
ครับ อ่า
นะศีลธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีศีลธรรมสังคมมันวุ่นวายครอบครัวมันวุ่นวายแล้วก็ตัวเราก็วุ่นวาย
ครับ อืม
ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นอนันตริยกรรมบาปตกนรก
ครับ
ลงนรกแน่นอนไม่มีสิ่งอื่นขวาง นะนี่คือเมื่อคนไม่นำธรรมะมาปฏิบัติก็อันตราย
ครับ ที่เขาบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเนี่ย
มนุษย์ชาติจะเลวร้ายกว่าสัตว์เดรัจฉาน
นั่นน่ะสิครับ
เพราะสัตว์เดรัจฉานมันไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มัน นะ
ครับ
อย่างเดียวมันก็กัดกันทำร้ายกันมันไม่รู้ว่าตัวไหนพ่อตัวไหนแม่ไม่เหมือนมนุษย์
ครับ
นะนี่คือ ถ้าคนเราไม่มีศีลธรรมก็ลำบากสังคมวุ่นวาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะเพราะว่าจุดเริ่มต้นของคนคือครอบครัว
ครับ ครับ
จะสุขจะทุกข์นี่มันเริ่มจากครอบครัวเป็น
ครับ ผมว่าความกตัญญูเนี่ย
ความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เป็นเครื่องวัดคุณธรรมของคนด้วย
ครับ เขาบอกเป็นพื้นฐานของความดี
นะ พื้นฐานของความดีถ้าไม่มีตัวนี้เราหมด
ครับ
ถ้าลูกมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่จะทำอะไรกลัวพ่อแม่จะเสียใจ
ครับ
เอ๊ะพ่อแม่จะต้องเอาปิ๊บคลุมหัวไหม
ครับ
ถ้าทำอย่างนี้ไปถ้ามีความกตัญญูเนี่ยมันไม่ทำชั่วแล้วแหละ
ครับ และที่เด็กแว้นทั่วๆไปคุณเจ้าที่มันแสดงว่ามันไม่มีความกตัญญูไม่
นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ นั่นแหละ บางคนบอกความกตัญญูต้องเลี้ยงดูเพียงแค่รักษาวงตระกูลไม่ให้เขาด่านี่มันลูกใครพ่อแม่ไม่สั่งหรือยังไงไม่สั่งสอนอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า อ่า
นี่คือต้องรักษาวงตระกูลมันลูกใครทำไมขี้เมาจังทำไมใจร้ายจังพ่อแม่ไม่บอกไม่กล่าวหรือไง
ครับ เขาก็จะมองย้อนไปถึงพ่อถึงแม่ถึงวงตระกูล
ครับ บางทีพ่อแม่ก็สอนนะแต่ลูกไม่เอา
ครับอืม
ดีชั่วรู้หมดเลยแต่ว่ามันอดไม่ได้
<laughs> มันอดไม่ได้
คือคุณธรรมมันต่ำไง
ครับ
เพราะนั้นเขาแบ่งลูกไว้เป็นลูกดีลูกไม่ดีนะอาจารย์
ครับเอามีแบ่งไว้อีกนะในสังคมนะครับมีอะไรบ้างครับคุณเจ้า
คือนักปราชญ์เขาเรียกว่าลูกแก้ว
อ่า
ลูก กะ
ครับ
ลูก กล้วย
อ่า
แล้วก็ลูกเกาะ
เกาะ อ่า
นี่คือแบ่งไว้เพื่อจำง่าย
ครับลูกแก้วเป็นยังไงครับ
ลูกแก้วคือลูกแก้วก็แก้วตาดวงใจแก้วสารพัดนึกได้ดั่งใจลูกคนนี้ดีเหลือเกิน
อ๋อ ก็ ได้ดังใจ เรียนก็เรียนดี
เชิดชูวงตระกูลเรียนก็เรียนดีความประพฤติก็ดีอีก
เรียนก็ดี อ่า
ไปโรงเรียนแล้วก็ได้รับรางวัลประกาศชื่อหน้าเสาธงประกาศ
ครับ
นี่พ่อแม่ภูมิใจวงตระกูลภูมิใจนี่ลูกแก้ว
ครับ ก็เป็นลูกแก้วแก้วตาดวงใจ
เป็นแก้วสารพัดนึกได้ดั่งใจสุขใจโอ้นี่เทวดามาเกิดโดยแท้
ครับ ครับ <laughs> โอ้โหครับ
นี่ลูกแก้ว
แล้วลูกประเภทที่สองลูกอะไรลูกกะใช่ไหม
ลูกกะ
ครับ
อันนี้ลูกกตัญญูกตเวที
อ๋อครับ
ตอบบุญคุณพ่อแม่ ญาติพี่น้องก็ได้เชิดชูคือลูกดีสักคนหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ดีใจ
อืม ครับ ครับ
วงตระกูลดีใจโรงเรียนดีใจประเทศชาติ ได้คนดี
ครับ
มีความกตัญญูเนี่ย
ครับเหมือนคำกรที่ผมยกเบื้องต้นเนี่ย
มัน ว่า
ถ้าลูกชั่วไม่มีใครเห็นลูกถ้าพ่อแม่จะโศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำเนี่ย
โอ้ นั่นแหละคนอื่นชั่วไม่พ่อแม่ไม่เศร้าเท่าไหร่อย่างที่ก็สลด
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าโศกเศร้ามากที่สุดคือลูกไม่ดีนี่แหละ
อืมครับ
แต่พ่อแม่โกรธคนอื่นไม่อยากตายนะถ้าโกรธลูกนี่อยากจะตาย
ครับ โอ้โหใช่
โอ้สอนยังไงก็ไม่ฟังอย่างนี้นะ
ครับ แล้ว
นี่คือ
แล้วลูกประเภท
แล้วอย่างที่สาม
ครับ
ลูกกล้วย
เออ
อันนี้ลูก
เป็นยังไงครับลูกกล้วย
ก็จะเห็นต้นกล้วยโดยธรรมชาติเมื่อออกปลีออกลูกเชื่อว่าแม่ต้องตาย
ครับ พอลูกเกิดมาเพื่อฆ่าพ่อฆ่าแม่จะอย่างนี้
นั่นแหละเกิดมาฆ่าพ่อฆ่าแม่
ครับ
มาอัสดรนี้เกิดมาแม่ต้องตาย
ครับ
ต้นกล้วย กอไผ่
กอไผ่
ถ้าออกดอกออกผลให้แม่ต้องตาย
ตายยังไงครับ
อันนี้คือถ้าเป็นต้นไม้นี่คือกล้วยก็ถูกตัด
อ๋อ
แน่นอน แต่ว่าถ้าลูกคนเนี่ยคือมาฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นลูกกรรมลูกเวรโดยเฉพาะ
ครับ
อย่างในครั้งพุทธกาลก็พระเจ้าชาติศัตรู
ครับ
ฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร
อืม
ที่จริงบอกเหตุแล้วนะตั้งแต่ตั้งท้องแพ้ท้องอยากกินเลือดสามี
ครับ นั่น
นั่นแหละ พอได้กินแล้วก็ลูกเกิดมาก็ฆ่าพ่อเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติปางก่อน
ครับ
อย่างตะชูชกเนี่ยจะเกิดมานี่อยากกินลาบช้าง
โอ้
<laughs> พ่อต้องไปหานะแม่ไล่พ่อไปหาพ่อแพ้ท้องก็ไปถูกช้างกระทืบตาย
โอ้
เนี่ยลูกเกิดมาก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่เกิดมาได้7 วันแม่ก็ตาย
พวกนี้เขาเรียกประเภทลูกกล้วยดิ
ลูกกล้วย
โอชูชกนี่ เกิดมาอยากกินลาบช้างแม่อยากกินลาบช้างตั้งท้อง
อยากกิน แม่แพ้ท้องอยากกินลาบช้าง
โอ้กินอะไรไม่กินของใหญ่
ตอนนี้ลูกเกิดมาอาจจะแม่อาจจะแพ้ท้องอยากดมกาว
เออ
อยากกินยาบ้าเลย
อยากแว้นขี่มอเตอร์ไซค์แว้น
<laughs> อยากขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่อาจจะลูกผีมอเตอร์ไซค์มาเกิด
ครับ
ลูกผีกาวมาเกิด
ครับอันนี้เป็นปัญหาทีนี้ทางรัฐบาลเองตอนนี้ก็มีว่ามีผลกระทบต่อพ่อแม่ด้วยถ้าเกิดลูกทำผิด
ก็
ถาพูดถึงในทางกฎหมายนะ
ต้องช่วยกั้นรับผิดชอบ ต้องช่วยกันรับผิดชอบทั้งครอบครัวทั้งสังคมแหละ
ครับนี่ลูกอีกประเภทนึงครับ
ลูกเกาะ
ลูกเกาะ
อันนี้ดีไม่ดีลูกเกาะนี่
ครับ
มันมีทั้งดีไม่ดีนะถ้าเกาะแบบกล้วยไม้ก็ดีนะ
อ่า
ประดับประดาป่างดงาม
ครับ
ถ้าเกาะเป็นแบบกาฝากนี่ไม่ดี นะเช่น ลูกแบบเกาะแบบกาฝากนี่เกาะพ่อเกาะแม่กินดูดเลือดดูดเนื้อ
ครับ
ไอ้โจรข้างนอกบ้านยังพอป้องกันได้นะ
โจรในบ้านนี่หนักเลย
โจรที่อยู่ในบ้านนี่เผลอไม่ได้อันนั้นหายอันนี้หาย
ครับ บางคนก็ยังเปรียบพ่อแม่เหมือนธนาคารเนี่ย
มันเป็นยังไง
ก็คือว่าธนาคารใน 3:30 แล้วเบิกไม่ได้แล้ว
โอ้หมดเวลา
หมดเวลาแต่พ่อแม่นี่ดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งมันยังปลุกมาเบิก
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเบิกได้หมด
<laughs> บางทีพ่อแม่นี่ได้รับโทรศัพท์แล้วมันจะโรงพักหรือโรงพยาบาลหรือไปโรงเรียน
ครับ จริงๆความห่วงใยของพ่อแม่มันสูงครับ
นี่ห่วงใหญ่ กลัวจะมีปัญหาเอาไปบ้านนี่ลูกเกาะต้องไปเกาะลูกกง
ครับ โอ้ต้องไปก่อนลูกกง
ลูกไม่น่าเลยลูกไม่น่าเลย
ครับ
ในครั้งพุทธกาลนี้ก็มีนะลูกอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย
ครับ อ๋อครับเป็นไงฮะ
อนาถานี่มีลูก4 คนเป็นลูกสาวซะ3ดีหมดเลยลูกสาว
สามชายหนึ่ง
ชายหนึ่งลูกคนเล็กลูกหัวแก้วหัวแหวนเพราะว่าผู้ชายก็ถือว่าจะได้สืบสกุล
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้ไม่เอาถ่านไม่เอาแก๊สไม่เอาขี้เถ้าเลย
อืม ไม่เอาสักอย่างเลย
ไม่เอาสักอย่างสร้างแต่ความเดือดร้อน
ครับ
พ่อก็หนักใจไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ก็เลยไปถามพุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้าบอกว่า เธอจงนำทรัพย์ของเธอให้เป็นประโยชน์แก่ลูกเถอะ
ครับอืม
ให้ข้อคิดมาแค่นี้
ข้อคิดว่าไงนะคุณเจ้า
ว่านำทรัพย์ของท่านให้เป็นประโยชน์แก่ลูกเถอะ
อ๋อนำทรัพย์ของท่านให้เป็นประโยชน์แก่ลูกเถอะ
ก็ทุกวันมันก็ไถอยู่แล้วเนี่ย ขอกับพ่อไม่ได้ก็ไปขอกับแม่
ครับ
กินเหล้าเมายาเที่ยวโสเพณี
ครับ
คือใครก็ไม่กล้ายุ่งเพราะว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโต
ลูกคนใหญ่ลูกคนเล็กซะด้วย
แต่ว่าเป็นลูกคนดังไง
อ๋อลูกคนดังเพราะอนาถปิณฑิกเศรษฐีถือเป็นคนรวยในพุทธกาลนะ
คนรวยเป็นคนในวงสังคมงานไหนจะต้องมีวิสาขามีอนาถะถือว่างานใหญ่
อ๋อครับ ครับครับ
เปิดงานเป็นถือว่าเป็นคนเปิดงานเป็นมงคลแต่ลูกชายนี่ ไปอ้างพ่อกูใหญ่แบบเป็นข่าวอ่ะ
อืม พ่อเป็นใครรู้ไหมว่าพ่อเป็นใคร
นี่ถามหาพ่อลูกกำพร้าเหรอ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นะไปอ้าง
อ๋อไปอ้าง
นี่ก็เหมือนกันไม่มีใครกล้ายุ่ง
ครับ
ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเคหัวไทยใส่หัวลาวทะเลาะเข้าไปทั่ว
โอ้ โห เอาหมดเลย
เอาหมดเลย พ่อก็หนักใจจะทำไงพระเจ้าก็ให้เพียงแค่ข้อคิดว่านำทรัพย์ของเธอเป็นประโยชน์แก่ลูกเถอะ
ครับ อืม
ทุกวันมันก็ไถไปเที่ยว
ครับ
ถ้าเอากับเราไม่ได้ก็ไปเอากับแม่
อืม
แม่ก็ต้องให้
ครับ
ถ้าไม่ให้กลัวถ้าจับกลุ่มไปปล้นมันจะหนักใหญ่กว่าเดิมอีก ก็เลยจ้างลูกเข้าวัด
อืมอ๋อใช้จ้างเลยจ้างเข้าวัด
เพราะนา จ้างเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะจ้างลูกบวชเอาพรรษาหนึ่งมอไซค์คันหนึ่งลูก
มี ยังมีอยู่
พรรษานี้เราซื้อนั่นซื้อนี่ให้จ้าง
ครับ ถ้าผมบวช จะให้อะไรผม มีข้อต่อรองอีก
มีข้อต่อรองผมกตัญญูนะเนี่ย <laughs> อ้างเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่มีแต่สมัยครั้งพุทธกาล
ครับ
อนาถาก็เลยบอกว่าเรียกลูกมาคุย
ครับ
กันดีๆว่าลูกพ่อสร้างวัดเนี่ยคนอื่นก็เข้าวัดทำไมลูกไม่เข้าบ้าง
ครับ
เขาก็หัวหมอเข้าไปทำไมไม่เห็นมีประโยชน์ไม่สนุก
อืม
งั้นพ่อจ้าง
อืม
ให้เท่าไหร่
มีต่อรองด้วย
ให้เท่าไหร่บอกให้100กหาปณะ วันพระอุโบสถนี่ไปเลย
กหาปณะนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
โอ้เยอะเยอะกหาปณะ
สมัยพุทธกาลนี่โอ้โหถือว่า
ซื้อไรซื้อนาได้ทีเดียวนะ
100กหาปณะเลยนะ
สร้างบ้านได้เลยทีเดียวแหละ
โอ้ ครับ
นะก็รับเพราะว่าปกติเขาก็ไถอยู่แล้วแต่จ้างลูกไปทำคุณงามความดีเขาก็ไปนะ
ครับ ครับ ครับไปบวช
ไม่บวชไปถือศีลอุโบสถวันหนึ่งกับคืนหนึ่งไปบวชเขาไม่ไปเขาไม่รับ
อ๋ออยู่ในวัด ครับ แต่ว่ารักษาศีลเอา
ต่อรองกัน รักษาศีลวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้เอาอุโบสถ
ครับ
เขาก็ไป
ครับ
เช้ามาก็แบมือพ่อขอเงินลูกเอ้ยมาเหนื่อยไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
ครับ
ไม่ได้พ่อขอเป็นเงินสดก็แล้วกัน
อ่า
หัวหมอเงิน ป้าว่าหลายเดือนผ่านไปพฤติกรรมเหมือนเดิม
อืม
ยิ่งกว่าเดิมเลยพอมีเงินเยอะ
ครับ
เมายิ่งกว่าเดิม พ่อก็เรียกมาคุยเพิ่มหุ้นนะครับนี่
อ๋อ
ว่าลูกเอ้ยไปวัดตั้งนานทำไม่เห็นลูกมาเล่าอะไรพ่อฟังเลย
อืม
คือตะล่อมไง
ครับ
ก็พ่อให้ไปวัดผมก็ไปไม่ได้ทำอะไรไปนอนเฉยๆ
อ๋อ
เอ้าไม่ได้เลยอย่างนี้อนาถาบอกว่า ลูกไม่ได้ฟังพระเจ้าเทศบ้างเหรอภาษาที่บุตรพระโมคคัลลานะมาเทศบ้างลูกไม่ฟัง ไม่ได้ฟัง
อืม
มันไม่มีในเงื่อนไข
อ๋ออ๋ออ๋อต้องให้มีในเงื่อนไข
<laughs>
อันนี้จ้างให้แค่ไปวัดอย่างเดียว
ใช่วันหนึ่งก็คืนหนึ่งอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เอาอย่างงี้กันแล้วกันลูกไปฟังพระพุทธเจ้าเทศ
จ้างใหม่
เพิ่มอีก100ไปจำบทความพระเจ้าเทศมาให้พ่อฟังหน่อย
เพิ่มอีกเพิ่มอีก อ๋อ อืมครับ
นี่คือจ้างลูกนะ
ครับ
มันจะยากอะไรเรามันหัวดีอยู่แล้ว
อ่า
ก็นับวันถึงวันพระแล้วก็ไปครับ
อ่า
แบกเสื่อแบกหมอนไปนั่งหน้าเลย
อ๋อนั่งหน้าเลย
กะว่าพระเจ้าเทศ จำแล้วจะไปนอน
ครับ
พรุ่งนี้เช้ารับหน่อๆ
อืมเพิ่มขึ้นมาแล้ว200กหาปณะ
200 กหาปณะ ปรากฏว่าเขานั่งฟังไปพอจะลุกพระเจ้าใช้อิทธิฤทธิ์นะ
ครับ
อภิญญาภิสังขารให้ลืม พอขยับปุ๊บก็ลืม
อืม เออ
ขยับปุ๊บก็ลืม เอ๊ะเรามันเป็นอะไรวันนี้ไม่จำไม่ได้
ปกติเป็นคนหัวดี
ปกติฟังรอบเดียวก็จำได้แล้ว
ครับ
ฟังเพลงรอบเดียวนี่รอบสองนี่ร้องตามได้แล้ว
<chuckles>
ก็ตั้งใจนะแต่ว่าด้วยพระเจ้าใช้ฤทธิ์นะ
ครับ อื
ก็เลยจำไม่ได้ก็กัดฟันตั้งใจ
ม
ใช้ขันติเรียกว่าขันติความอดทน
อืม ครับ
กดอารมณ์ข่มกิเลสมันต้องจำให้ได้ใช้จิตตามกระแสเสียงเพื่อจะจำพระเจ้าก็เทศไปเทศไปปรากฏว่าจิตใจนี่ตามพระธรรมไปเข้าถึงธรรมเพราะว่ามันได้สั่งสมมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ปรากฏว่าได้บรรลุธรรม
ครับ
พระเจ้าเทศจบคนอื่นลุกไปพักไปผ่อนนี่นั่งน้ำตาไหล
อืม
นึกถึงบุญคุณของพ่อกว่าเราจะรู้เนี่ย ที่พ่อจ้างเข้าวัดเนี่ยโอ้สิ่งนี้เองได้ความสุข
ครับ
นึกถึงความหลังที่ตนเองทำความไม่ดีมา นึกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม
อืม ครับ
เห็นความดีของพ่อของแม่ความกตัญญูมันเกิดขึ้นในใจน้ำตาหลั่งน้ำตาไหล
อืมครับ
พอรุ่งเช้าก็กลับบ้าน
ครับ
ปกติอนาถาจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้านทุกวันเว้นวันพระ
ครับ
นี่คือคนรวยเขาคิดถึงคนจนนะ
อ่า
นี่คือคนมีคุณธรรมถ้าคนรวยนิมนต์พระ เข้าไปบ้านหมดเลยทุกวันพระเนี่ยคนจนจะมีโอกาสทำบุญ
ครับ
อันนี้คิดเผื่อเลยนะอนาถาเนี่ย
อ่า
ก็พระพุทธเจ้าก็ไปพร้อม
ครับ
ปกติลูกชายจะไปก่อนแล้วรับเงินเอ๊ะวันนี้ทำไมมาตามหลังพระพุทธเจ้า พ่อก็เตรียมเงินเอาไว้ให้ ลูกชายนี่ก็อายกลัวพ่อจะยื่นให้ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเพราะทุกวันมาก่อนรับแล้วก็หนีไปเลย
ครับ อ่า
ก็หลบหลังพระพุทธเจ้าพ่อก็จะกลัวลูกมาทวงก็จะอายพระพุทธเจ้าเหมือนกัน อันนี้ก็กลัวลูกก็กลัวอายว่าเราเนี่ยมันรับจ้างเข้าวัด
ครับ
จนนำพระเจ้าขึ้นไปเขาก็ปลูกเสื่อศาสตร์อาสนะต้อนรับพระพุทธเจ้าทำผิดปกติจากที่เคยทำ
ครับ
ปกติรับเงินแล้วหนีไปเลย
ครับ
ปรากฏว่าพระเจ้าฉันเสร็จก็เลยบอกอนาถะ วันนี้โลกของเธอเนี่ย ปลอดภัยแล้ว
อืม
ทรัพย์ของเธอเป็นประโยชน์แต่เขาเพียงโลกนี้เขาได้อริยทรัพย์แล้ว โอ้พ่อนี่ดีใจนะ
ครับ ครับ
นี่คือความดีใจของพ่อของแม่ลูกเป็นคนดี
ครับเท่านั้นเอง
มีพระเจ้ามารับรองนี่โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นอย่างบอกแล้วคือความหวังของพ่อแม่เนี่ย ไม่ได้หวังจะส่งลูกเรียนสูงขนาดไหนก็ไม่ได้หวังให้ลูกต้องมาตอบแทน
ไม่หรอกขอให้ลูกเป็นคนดีเอาตัวรอดเลี้ยงครอบครัวต่อๆไปนำลงวงตระกูลไว้
ครับ อืม ครับ
นี่คือความหวังของพ่อของแม่
ครับทีนี้ ประโยชน์นะครับพระคุณเจ้าครับถ้าหากว่าลูกบำรุงดูแลบิดามารดาเนี่ย อานิสงส์หรือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับลูกเนี่ยนะครับ
โอ้อันนี้สำคัญ
ครับ
บางคนทำให้พ่อแม่ดีใจแล้วลูกจะได้อะไร
ครับ
หนึ่งได้ความอดทนแหละ
อืม
ดูแลพ่อแม่ด้วยความอดทนจะเฒ่าชราแก่ชราพ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบเนี่ย
ครับ
ซักผ้าพ่อแม่สักกี่ครั้งพ่อแม่ ป้อนข้าวพ่อแม่สักกี่ครั้ง
ครับ
ไม่ต้องถามว่าพ่อแม่ป้อนเรากี่ครั้งนับไม่ถ้วนแล้วกี่ปีถึงจะโตอ่ะ
ครับ อันนี้ส่วนใหญ่เราจะป้อนพ่อแม่ก็ตอนที่ท่านป่วยเท่านั้นเนี่ย
นั่นแหละก็ตอนนั้นแหละทำมั่งไหม
แต่ท่านนี่ป้อนเรามาตลอดชีวิตเลย
สัก โอ้ตั้ง บางคนนี่โตแล้วยังต้องป้อนนะ
ไม่ต้องป้อนอีก
ยังโอนเงินให้ใช้อยู่นะ
เอา
<laughs> อันนี้ป้อนอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้
ป้อนได้เงินได้ทองแล้ว
ป้อนได้เงินได้ทองยังเป็นห่วงเป็นใย
ครับ
ตามใช้หนี้ใช้สินอยู่
ครับ
อันนี้คือพ่อแม่ห่วงใย
ครับ
นี่ได้ความอดทนได้สติ
ครับ
ว่าต้องดูแลพ่อแม่ระลึกนึกถึงพ่อแม่บ่อยๆเป็นการสร้างสวรรค์ให้ตัวเอง
ครับ อ
นึกถึงพ่อืถึงแม่นึกถึงความกตัญญูได้สติตลอดเวลา
ม ครับ ครับ
ให้พ้นภัยอานิสงส์
อืม
คนโบราณบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนกตัญญูกตเวทีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ ครับ
อยู่ที่ใดก็มีคนรัก
ครับ
เรียกว่าพรหมรักษาเทวดาคุ้มครอง
อ๋อครับ
นี่คืออานิสงส์
ครับ
เป็นคนที่หาลาภได้โดยง่ายคนกตัญญู
อืม
จะร่ำรวย
ครับ
เพราะอานิสงส์ของความกตัญญูนี่แหละ
ครับ
เห็นไหมคนจีนเนี่ยเขากตัญญูมาที่หนึ่ง
ครับ
แล้วเขาจะมีความร่ำรวย นะอันนี้เห็นชัดเจน
ครับ
มีคนช่วยให้ปลอดภัยในยามคับขัน
เออ พอเวลายามคับขันก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู
ตกชุกได้ยากลำบากพ่อแม่ป่วยหนี้สินไล่มาบ้านจะถูกยึดเอาของฉันไปก่อนนะ
พอเขาเห็นเป็นคนดีนี่
เป็นคนดีเนี่ย
ครับ
นี่คือมี ถึงว่าถ้าคนไม่ช่วยเทวดาฟ้าดินก็ช่วย
ต้องช่วยครับ
พระอินทร์ร้อนรนกระวนกระวายเลยนะนี่นะถ้าคนทุกคนดีตกทุกข์นะ
ครับอาบร้อนนะ
นี่คือ เป็นที่สรรเสริญยกย่องของผู้คน
อืมครับ
ว่าคนนี้เป็นคนกตัญญูกตเวทีนะ
ครับ
อย่างพระสารีบุตรนี่ ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าจากผู้คนว่าเป็นคนกตัญญู
ครับ
นี่เห็นชัด นะแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า
ครับ
ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม
ครับ
แล้วก็ มีความสุข
ครับ
มีความสุขคนที่มีความกตัญญู ไม่นึกเสียใจโอ้เราน่าจะดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้
ครับ
บางทีนึกเสียใจแต่ว่ามันหมดโอกาสแล้วใช่ไหม
หมดโอกาสแล้ว
พ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วอย่างดีก็ได้ทำบุญให้นึกเสียใจ
ครับ ครับ
บางคนตอนมี พ่อแม่มีชีวิตอยู่บอกไม่มีเวลา
อืมครับ
บอกไม่มีเงิน แต่ว่าพอมีเงินพอมีเวลาไม่มีพ่อแม่แล้ว
ไม่มีพ่อแม่แล้วให้คิดเอา
เอาคิดเอาก็แล้วกัน
ระหว่างมีเงิน ระหว่างไม่มีเงินแต่มีพ่อแม่
ครับ ครับ
กับมีเงินแล้วไม่มีพ่อแม่แล้ว
นั่นน่ะนี่ มีเวลาแต่ไม่มีพ่อแม่เพราะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น อนุสรณ์
ครับ
นะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลัง
ครับ ก็
นี่ประโยชน์
ครับก็ได้ความรู้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ของลูกที่จะปฏิบัติต่อพ่อแม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวนมัสการขอบคุณนะครับพระประจำนานที่ ท่านได้เมตตามาให้ความรู้กับท่านผู้ชม วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุขหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมพบกันใหม่ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
เจริญพร
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระธรรมะในวันนี้ ในเรื่องลูกที่ดีของแม่ จากพระประหลัดชำนาญโสภโณ ท่านผู้ชมทุกท่านคงได้รับประโยชน์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ รายการอยู่เย็นเป็นสุข ผลิตรายการโดยฝ่ายเผยแผ่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย รายการอยู่เย็นเป็นสุขก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ท่านสามารถติดตามรับชมรายการได้ที่ด้านล่างนี้ครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ไม่นึกเสียใจโอ้เราน่าจะดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้
ครับ
บางทีนึกเสียใจแต่ว่ามันหมดโอกาสแล้ว
หมดโอกาสแล้ว
พ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วอย่างดีก็ได้ทำบุญให้นึกเสียใจ
ครับจะ ครับ
บางคนตอนมี พ่อแม่มีชีวิตอยู่บอกไม่มีเวลา
อืมครับ
บอกไม่มีเงิน แต่ว่าพอมีเงินพอมีเวลาไม่มีพ่อแม่แล้ว
ไม่มีพ่อแม่แล้ว